ความจริงเรื่องที่อาตมาได้ บรรยาย หรือได้พูดในเรื่องราวต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมแก่ประชาชนนั้น เป็นเรื่องที่เรายึดหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้ง ในพระพุทธศาสนาของเราซึ่งเป็นสถาบันหนึ่งของความเป็นชาติบ้านเมืองนั้นได้มีเพชรอันวิเศษอยู่มีของดีอยู่มากมายที่เราสามารถนำเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตได้แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านจะไปแสดงธรรมณที่ใดก็ตาม ท่านจะเริ่มต้นด้วยการแสดงอนุปุพพิกถา อนุปุพพิกถานี้เป็นการแสดงธรรมเบื้องต้นเพื่อกล่อมเกลาจิตใจของประชาชนแล้วท่านจึงไปสรุปลงสุดท้ายด้วยอริยสัจสี่ ก็ถือว่าเป็นขั้นสุดท้ายของการแสดงธรรม ซึ่งผู้ฟัง ที่มีอินทรีย์แก่กล้าก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ พระพุทธศาสนามีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อใครที่พระพุทธเจ้าท่านตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นมาเนี่ย ท่านมีไว้เพื่อสังคมของชาวโลกจะได้พึ่งพระศาสนา เมื่อเราพึ่งใครไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องพึ่งวัดพึ่งพระ และวัดหรือพระหรือศาสนานั้นต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนเป็นที่พึ่งแหล่งสุดท้าย ทุกศาสนา ท่านทั้งหลายจะสังเกตความจริงในโลกที่ปรากฏไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นทั่วโลก เมื่อประชาชนขาดที่พึ่งแล้วผลสุดท้ายพึ่งศาสนาทั้งนั้น ถึงที่สุดแล้วก็ต้องพึ่งพระทั้งนั้นแต่จะเป็นศาสนาไหนเท่านั้น แต่ผลสุดท้ายเราต้องพึ่งศาสนาทั้งสิ้น เพราะถ้าหากว่าศาสนาไม่ให้ที่พึ่งไม่เป็นที่พึ่งของประชาชนแล้วประชาชนก็หมดที่พึ่ง อาตมาเคยพูดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยที่เราให้ประชาชนพึ่งศาสนาเมื่อประชาชนเดือดร้อนนั้นคนบางกลุ่มบางเหล่านั้นที่เขามีความจงใจให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเขาไม่ชอบ แต่เรามีหน้าที่เราเป็นศาสนาต้องให้ คนเดือดร้อนมาต้องให้ที่พึ่ง อย่าว่าแต่คนเดือดร้อนอย่างนี้เลยคนที่ขาดที่พึ่งในสมัยก่อนพึ่งวัดทั้งนั้นคนแก่คนเฒ่าลูกหลานไม่เลี้ยงก็อยู่วัด หมูหมากาไก่ที่มันเกิดมาพิการเขาไม่ชอบว่าไม่เป็นมงคลเขาก็ปล่อยวัด ไอ้ลูกเกเรที่พ่อแม่อบรมไม่ได้ก็ตัดหางปล่อยวัด วัดทั้งนั้นนะ และผลสุดท้ายแม้แต่ตายลงแล้วเนี่ยศพไม่มีใครต้องการนะคนตายก็ต้องไปทิ้งไว้ที่วัด วัดเท่านั้นที่ให้ฝากไว้วัดเท่านั้นที่รับไว้และผลสุดท้ายวัดนั่นนะเผาให้ และเมื่อเป็นอย่างนี้เราจะไม่ให้ศาสนาเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนได้อย่างไร งั้นบทบาทของพระสงฆ์ก็ดีของศาสนาก็ดีที่มีต่อสังคมนั้นเป็นงานที่พระพุทธเจ้าทรงมอบหมายให้ทั้งสิ้น ถ้าท่านทั้งหลายศึกษาพระพุทธศาสนาให้ถูกต้องศึกษาจากพระไตรปิฎก เราจะพบว่าในสมัยแรกที่พระพุทธเจ้าท่าน ตัดสินพระทัยในการที่จะประกาศพระศาสนา ซึ่งครั้งนั้นมีพระสงฆ์สาวกเกิดขึ้นในโลกเพียง60รูปเท่านั้น แล้วท่านก็ส่งพระสงฆ์60รูปนี้ออกไปเผยแพร่ศาสนาโดยให้จาริกไป พระบาลียังมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกท่านทั้งหลายไปเปิดดูได้เลยในคัมภีร์พระวินัยมหาวรรค เปิดดูได้เลยพระพุทธเจ้านั้นท่านประชุมสงฆ์60รูปครั้งแรกแล้วท่านตรัสมอบหมายงานมอบหมายหน้าที่ให้พระเนี่ยไปทำอะไรบ้าง อาตมาจะยกบาลีมาให้บทหนึ่งเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ไปค้นได้ ในบาลีนั้นท่านแสดงว่าจารถะภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ แปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อทำประโยชน์แก่ประชาชนหมู่มาก จงจาริกไปเพื่อสร้างความสุขให้แก่ประชาชนหมู่มาก จงสงเคราะห์ต่อชาวโลก นี่คือประโยคหนึ่ง เธอทั้งหลายจงไปแสดงธรรมให้งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดให้ถึงพร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง บุคคลผู้มีธุลีคือกิเลสในใจน้อยนั้นมีอยู่ แต่บุคคลเหล่านี้ไม่ได้ฟังธรรมเขาจึงพลาดจากโอกาส แม้แต่ตถาคตก็จะจาริกจะเดินทางไปยังอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อแสดงธรรมโปรดชฎิลสามพี่น้องเช่นเดียวกันแล้วจากนั้นก็ส่งธรรมทูตออกทำงานทันที60รูป เราถือว่าพุทธวจนะที่ตรัสแก่พระสงฆ์ครั้งแรกนี้เป็นการมอบนโยบายและหน้าที่ให้พระสงฆ์ปฏิบัติ ทั้งสามข้อนี้เป็นเรื่องของประชาชนทั้งนั้นพระต้องทำประโยชน์แก่ประชาชนข้อแรก ข้อสองต้องสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนหมู่มาก ข้อสามต้องสงเคราะห์โลก แล้วเราจะกล่าวว่า ศาสนาไม่ยุ่งเกี่ยวทางโลกได้อย่างไร ศาสนานั้นเป็นที่พึ่งของโลก เป็นที่ยึดถือของชาวโลก งั้นศาสนานั้นเป็นดวงประทีปส่องนำชีวิตของชาวโลกมาโดยตลอดที่เราเนี่ยทอดทิ้งไม่ได้ หน้าที่ของพระสงฆ์ก็จะต้องทำงานอันนี้ก็คือต้องทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนและต้องสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนต้องสงเคราะห์ต่อชาวโลกนั่นเป็นหน้าที่ที่พระจะต้องปฏิบัติ แต่พอพระท่านปฏิบัติงานอย่างนี้เข้าผู้ที่ไม่เข้าใจ หรือผู้ที่เข้าใจว่าตัวเองรู้พระพุทธศาสนาแต่รู้แบบอีกลักษณะหนึ่ง อีกลักษณะหนึ่งนั่นก็คือว่าเราเข้าใจว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องของอีกโลกหนึ่ง เป็นเรื่องของอีกทางหนึ่ง ที่เราแยกทางไว้สองสายว่านี่ทางโลกนี่ทางธรรม เพื่อไม่ให้ทางสองสายเนี่ยมาบรรจบกัน โลกก็โลกธรรมก็ธรรมไม่เกี่ยวกัน เหมือนศาสนาก็ไม่เกี่ยวกับทางโลกโลกก็ไม่เกี่ยวกับทางศาสนา เพื่อแยกทางอันนี้ออกจากกัน ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดมาก ที่ว่าผิดก็คือว่า เราเข้าใจศาสนาผิด ผิดทุกศาสนา ถ้าเข้าใจอย่างนี้ เพราะศาสนานั้นมีไว้เพื่อโลก เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนเนี่ยอาตมาพูดถึงเรื่องการพัฒนาจิตใจ คนกลุ่มหนึ่งก็ไม่เข้าใจมาจากไหนก็มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์นั้นท่านสอนไว้แล้วว่าส่วนประกอบสำคัญของชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งคือรูปส่วนที่สองคือนาม รูปก็คือวัตถุ นามก็คือจิตใจ มีอยู่สองส่วนเท่านั้นในตัวเราเนี่ย หรือแม้แต่สรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วมีเพียงสองอย่าง ท่านใช้คำว่าสังขาร สังขารประเภทหนึ่งเรียกว่าอุปาทินกะสังขาร คือสังขารที่มีวิญญาณครอง สังขารอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าอนุปาทินกะสังขารคือสังขารที่ไม่มีวิญญาณครอง อย่างตึกที่เรานั่งอยู่นี่ก็เป็นสังขารแต่ไม่มีวิญญาณ ส่วนตัวเรานั้นเป็นสังขารแต่เป็นสังขารที่มีวิญญาณครอง วิญญาณในที่นี้ก็คือจิตนั่นเอง เมื่อส่วนประกอบสำคัญของโลกของชีวิตมีสองส่วนอย่างนี้ การที่เราจะสร้างสรรค์ความเจริญให้เกิดขึ้น ก็ต้องสร้างทั้งสองส่วนเนี่ยควบคู่กันไป และในสองส่วนนี้ส่วนไหนสำคัญกว่าพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ ท่านตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา แปลว่าธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มีใจประเสริฐสุด ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ เมื่อบุคคลมีจิตใจดีแล้วจะพูดก็ดีจะทำก็ดีจะคิดก็ดีย่อมดีไปด้วย แต่ถ้าบุคคลมีใจไม่ดีแล้วจะพูดจะทำจะคิดก็ไม่ดี ฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า ธรรมทั้งหลายในโลกนี้ มีใจเป็นใหญ่ มีใจถึงก่อน มีใจประเสริฐสุดเราจับจุดนี้ การพัฒนาทุกอย่าง จึงต้องเริ่มจากการพัฒนาจิตใจ ถ้าเราจะตั้งปัญหาถามว่า คำว่าคน หรือคำว่ามนุษย์ประกอบด้วยอะไรบ้าง คนหรือมนุษย์นี่ก็ประกอบด้วยส่วนหนึ่งเป็นรูปส่วนหนึ่งเป็นนาม หรือที่ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็ได้แต่เมื่อสรุปโดยย่อแล้วก็มีรูปกับนามรูปก็คือรูปร่างกายนามก็คือจิตกับเจตสิก สองส่วนนี้และเราก็มามองดูปัญหา ของสังคม ในส่วนบุคคลที่เป็นปัจเจกชนแต่ละคนแต่ละคนนั้นมีรูปกับนามสองส่วนนี้เป็นส่วนประกอบอันสำคัญของชีวิต สังคมก็คือปัจเจกชนหลายหลายคนมารวมเป็นกลุ่มกันขึ้นมันก็เป็นสังคมขึ้นมา และชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์นั้นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของปัจจัยสี่อันเป็นเครื่องอาศัย มนุษย์ต้องมีที่อยู่มีเครื่องนุ่งห่ม มียารักษาโรคมีอาหารการบริโภคมีเครื่องอำนวยความสะดวกสบายหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง มนุษย์จึงจะอยู่ในโลกนี้ได้ เมื่อมนุษย์อยู่รวมกันเป็นระบบเป็นสังคมใหญ่ๆมนุษย์ก็ต้องมีกติกาของสังคมต้องมีผู้นำมีผู้รับผิดชอบในสังคม ระบบต่างๆของสังคมเนี่ยก็เกิดขึ้นเป็นระบบทางการเมืองการปกครองเกิดขึ้นเป็นระบบเศรษฐกิจเกิดขึ้นเป็นระบบสังคมขึ้นมา ใครเป็นคนสร้างระบบเหล่านี้ ถ้าเราศึกษาในพระไตรปิฎกเราจะพบว่าคนนี่เองเป็นผู้สร้างระบบ คนสร้างระบบการเมืองขึ้นคนเนี่ยสร้างระบบเศรษฐกิจขึ้นสร้างระบบสังคมขึ้นมามาจากคนทั้งนั้น ฉะนั้นในการที่เราจะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นพัฒนาทางการเมืองพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาสังคมก็ตาม จุดเริ่มต้นต้องพัฒนาที่คนเสียก่อน ถ้าคนดี การพัฒนาทางด้านการเมืองก็ดีถ้าคนดีการเมืองก็ดีถ้าคนดีเศรษฐกิจก็ดีคนดีสังคมก็ดี ต้องเริ่มที่คน ท่านทั้งหลายโปรดเข้าใจด้วยว่า พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระพุทธเจ้าของเรานั้นไม่ใช่เป็นผู้ปฏิรูปสังคม พระพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นศาสนาที่มาปฏิรูปสังคม หรือปฏิรูปทางการเมืองหรือปฏิรูปทางเศรษฐกิจ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนมุ่งไปสู่การพัฒนาบุคคล ท่านสอนในเรื่องของคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเป็นหลักสำคัญเมื่อคนเราทุกคนดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นเอง ระบบคำสอนในพระพุทธศาสนาจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่พบเลยว่าบทบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไปมุ่ง พัฒนาระบบทางการเมืองทางเศรษฐกิจหรือสังคมแต่อย่างใดแต่ท่านมุ่งพัฒนาคนเป็นหลัก มุ่งสอนประชาชนเป็นหลัก เมื่อคนเรานั้นมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถดีแล้วก็จะสร้างระบบเนี่ยขึ้นมาเอง ฉะนั้นการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจึงต้องเริ่มที่ตัวคน พระพุทธเจ้าจึงมุ่งบุคคลเป็นสำคัญการวางงานเผยแพร่ศาสนาครั้งแรกนั้นจึงมุ่งให้พระสงฆ์เนี่ยไปทำประโยชน์ แก่ประชาชนแก่สังคม สอนไปด้วยทำไปด้วยสอนไปด้วยทำไปด้วยทำให้ดูด้วย พระอรหันต์สมัยก่อนไม่ใช่ไปสอนธรรมะอย่างที่เราเกณฑ์คนมานั่งฟังพระเทศน์ ท่านผู้สอนในเรื่องใดก็ตามท่านลงมือปฏิบัติด้วยทำให้ดู บางแห่งท่านไปพัฒนาชนบทไปพัฒนาหมู่บ้าน สอนแม้แต่การสร้างบ้าน พระอรหันต์สอนจนมีเรื่องมาฟ้องร้องพระพุทธเจ้าที่ประชาชนร้องเรียนมาว่าพระอรหันต์รูปนี้อคติสอนแต่บ้านโน้นบ้านนี้ไม่สอน คือท่านไปสอนให้คนรู้จักสร้างบ้านที่ถูกสุขลักษณะสอนแม้แต่การก่ออิฐถือปูนท่านลงมือทำเอง ช่วยชาวบ้าน นี่คืองานของพระอรหันต์สมัยก่อน ท่านอุทิศชีวิตเพื่อสังคมจริงๆ แล้วก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรจากสังคม ซึ่งแตกต่างจากค่านิยมในสมัยปัจจุบันนี้ซึ่งเราเจอแต่พระอรหันต์แจกเหรียญทั้งนั้น ขายเหรียญขายรูปเราเสกองค์นู้นเป็นอรหันต์ขึ้นมาเดี๋ยวเราก็ปั๊มเหรียญขายแล้ว เอารูปขาย แล้วก็พระอรหันต์สมัยนี้ไม่ทำอะไร หันซ้ายหันขวาอย่างเดียว แต่ว่าพระอรหันต์สมัยก่อนท่านจาริกไปท่านทำประโยชน์แก่สังคมอุทิศชีวิตเพื่อสังคมจริงๆ ไม่ใช่อยู่เฉยๆและไม่ใช่นั่งในวัดเฉยๆท่านจาริกไปหาประชาชนการพัฒนาจิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ความจริงแผ่นดินของเรานั้นเป็นแผ่นดินที่มีคุณค่ามีประโยชน์มาก มีทั้งทองและมีทั้งธรรม เรากล่าวได้ว่าปัจจุบันนี้แผ่นดินไทยนั้นมีทั้งทองและมีทั้งธรรม เดิมทีเดียวแผ่นดินไทยเรานี้ชื่อว่าสุวรรณภูมิ ชื่อนี้มีปรากฏอยู่ใน คัมภีร์พระพุทธศาสนาด้วย ในชาดกก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยสมัยที่ท่านยังเกิดเป็นพระโพธิสัตว์สร้างบารมีอยู่ ท่านก็เคยนำสินค้าจากชมพูทวีปมาขายยังสุวรรณภูมิ เอาสินค้ามาแลกแล้วเรือมาแตกกลางทะเล ท่านก็พยายาม แหวกว่ายหาฝั่งทั้งที่มองไม่เห็นฝั่งแต่ท่านก็ว่ายของท่านอยู่ตลอดเวลา ในชาตินั้นได้รับการยกย่องว่าท่านบำเพ็ญวิริยะบารมีแม้แต่มองไม่เห็นฝั่งท่านก็ว่ายอยู่เสมอ จนเทวดาเห็นใจต้องอุ้มขึ้นจากทะเล รอดตายมาได้ เพราะท่านไม่ทิ้งความเพียร ชาตินั้น บำเพ็ญวิริยะบารมี สุวรรณภูมิจึงเป็นชื่อที่เก่าแก่มาก และก็รวมในตลอดแหลม อินโดจีนนี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเขตสุวรรณภูมิแล้วเราก็เห็นหลักฐานได้เด่นชัดว่า แผ่นดินไทยเรานี้มีทองในสมัยอดีตอย่างทองบางสะพานใหญ่ ทองบางสะพานน้อยเนี่ยมีมานานแล้ว ทองคำที่เราไปล่อนในลำธารกันขึ้นมา และเวลานี้เราก็มีแหล่งทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทั้งในภาคใต้ในภาคกลางนี่ก็มีที่จังหวัดปราจีนบุรี มีแร่ทองคำมหาศาลเลย ทั้งที่ร่อนได้ทั้งที่อยู่ในหินซึ่งจะต้องใช้เทคโนโลยีสูงหน่อย จึงจะได้ทองมาเนี่ย มีอยู่มากมายเป็นการยืนยันว่าแผ่นดินของเรานี่เป็นแผ่นดินทองมาตั้งแต่ในอดีตและถ้ามองในแง่ของธรรมะนะ แผ่นดินไทยนี่เป็นแผ่นดินธรรม มากที่สุดนะที่มากที่สุดนั่นคืออะไรคือปัจจุบันเนี่ยเรามีสำนักสงฆ์มีวัดทั่วประเทศ40,000 กว่าแห่ง แต่ละวัดนี่มีเนื้อที่ไม่ต่ำกว่า6 ไร่ เพราะถ้าไม่ถึง6 ไร่เป็นวัดไม่ได้ ในอาณาบริเวณที่เป็นวัดเนี่ยเราถือว่าเป็นแผ่นดินธรรม เป็นแผ่นดินที่มีธรรมะ ซึ่งเวลานี้ คณะสงฆ์ได้ประกาศแล้วว่าวัดทุกแห่งเนี่ย ต้องขึ้นป้ายประกาศเลยว่าเป็นแผ่นดินธรรมห้ามไปฆ่าสัตว์กันในวัด เป็นเขตอภัยทานถ้าวัดใดอยู่ริมคลองริมแม่น้ำก็ให้ปักเขตหน้าวัดไว้ห้ามจับสัตว์น้ำหน้าวัด ให้พระคุ้มครองสัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำด้วย ห้ามยิงนก ห้ามมาฆ่าสัตว์บริเวณวัด และที่สำคัญก็คือในเขตวัดนี้ห้ามดื่มสุรา ห้ามเล่นการพนัน อบายมุขทุกชนิดเนี่ยห้ามมาใช้บริเวณที่วัดนี้เป็นสถานที่ ฉะนั้นบริเวณวัดเนี่ยคือแผ่นดินธรรม มีธรรมะอยู่แล้ว มีหมู่บ้านที่ไหนมีแผ่นดินธรรมเกิดขึ้นที่นั่นเวลานี้ คือถ้ามีวัดแล้วอาณาเขตที่เป็นวัดเนี่ยเราถือว่าเป็นแผ่นดินธรรมทั้งหมดแต่แผ่นดินทองของเราซึ่งมีทองมากมาย ทั้งที่เป็นทองคำและทั้งที่เป็นทรัพยากรอย่างอื่นทั้งบนดินใต้ดินในน้ำเหนือน้ำเนี่ยมีมากมายที่เป็นทรัพยากรทางธรรมชาติ แต่ทำไม คนไทยที่อาศัยแผ่นดินนี้อยู่ จึงยากจน ทำไมคนไทยที่อาศัยแผ่นดินนี้อยู่จึงอดอยาก เราขาดอะไร ความจริงเมืองไทยไม่ขาดอะไรเมืองไทยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแต่ที่เราต้องยากจนอดอยาก เพราะคนไทยขาดคุณธรรม ขาดธรรมะ เมื่อมีธรรมะก็ไม่เมื่อขาดธรรมะก็ไม่สามารถที่จะรักษาแม้แต่ทองของตัวเองไว้ได้ มีทองทองก็หลุดไป และไม่สามารถที่จะหาทองขึ้นมาใหม่ได้ ธรรมะในที่นี้ มีความหมายกว้างขวางมากนอกจากคุณธรรมความดีต่างๆแล้วที่สำคัญที่สุดคือเราขาดปัญญา คนไทยไม่มีปัญญามีปัญญาเหมือนกันนะแต่ว่าน้อยไปหน่อย เมื่อไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถที่จะใช้ปัญญาของตัวเองเนี่ย สร้างสรรค์ความเจริญให้เกิดขึ้นได้ ทรัพยากรบางอย่างต้องใช้ปัญญาคือความรู้ทางด้านเทคโนโลยีมาช่วยมิฉะนั้นแล้วไม่มีทางที่จะทำให้เกิดประโยชน์ได้เราขาดในข้อนี้เราจึงยากจน เราจึงล้าหลังเพราะฉะนั้นเมื่อ ทางสภาสังคมสงเคราะห์หรือรัฐบาลร่วมกันที่จะสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองขึ้นมาเนี่ย เวลานี้ที่เราต้องสร้างที่สุดก็คือคุณธรรมกับปัญญา ต้องสร้างให้เกิดให้ได้ คุณธรรมนี่คืออะไรก็คือให้คนทุกคนเนี่ย มีจิตใจที่สำนึกไปในทางคุณงามความดี การสร้างความเจริญให้เกิดขึ้นทั้งส่วนตนและส่วนรวมนั้นถ้าขาดคุณงามความดีในจิตใจแล้ว ทำได้ไม่สำเร็จ คุณงามความดีเนี่ยคืออะไร ก็คือการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นให้เจริญขึ้นแล้วเรามีวิธีการอย่างไร ในการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น อาตมาขอเข้าประเด็นตรงนี้ว่าการที่เราจะพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นเนี่ย ต้องเข้าถึงด้วยการนำธรรมะมาปฏิบัติหรือที่เราพูดกันอยู่เสมอว่าต้องปฏิบัติ ปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ทีนี้การปฏิบัติธรรมนั้นคือปฏิบัติอย่างไร